การจัดการเรียนการสอน หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ เป็นหน่วยงานในการผลิตและพัฒนากำลังคนระดับฝีมือและระดับเทคนิค ได้ดำเนินโครงการฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นฐานสมรรถนะ ร่วมกับสถานประกอบการ เป็นหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา รายงานการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ร่วมกับโรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือ ความเป็นมา การเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาชีพ ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนในการดำรงชีวิต วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ได้ทำความร่วมมือกับโรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือ วัตถุประสงค์ เชิงคุณภาพ หนึ่ง เพื่อพัฒนาหลักสูตรการศึกษาทางด้านทักษะวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ให้มีความต่อเนื่องเชื่อมโยงกับโรงเรียนขยายโอกาสในเครือข่าย โดยใช้ เค เอ็ม Tech Model สอง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน ด้านทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตที่มีคุณภาพให้กับนักเรียน ให้มีความรู้อันเป็นสากล รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาการสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เชิงปริมาณ สาม เพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสในเครือข่าย จำนวน สิบสาม สถานศึกษา ให้มีทักษะอาชีพ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจเรียนต่อสายอาชีพในอนาคต ความสำคัญ หนึ่ง ได้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ที่เกิดจากความร่วมมือของวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ และโรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือ สอง ได้แนวทางในการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาที่มีประสิทธิภาพ สาม ได้เกิดความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ สี่ นักเรียนได้เกิดการฝึกทักษะชีวิตและอาชีพ และ โฟร์ เอช กิจกรรมพัฒนาทักษะการปฏิบัติ ขอบเขตในการพัฒนา หนึ่ง กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน สอง ระยะเวลาที่ใช้ในการพัฒนา หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา เป็นหลักสูตรที่จัดทำขึ้น เป็นรายวิชาเพิ่มเติมในหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรโรงเรียน โรงเรียนบ้านนาหว้าเหนือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ใช้การทำการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ขั้นตอนวิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนการจัดทำหลักสูตร หนึ่ง การวางแผนหลักสูตร Plan โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเสนอแนวคิดในการพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดสอง ประชุมครูและบุคลากรเพื่อจัดทีมพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดสาม ทำการร่างแผนงานการจัดทำหลักสูตร โดยกำหนดเป้าหมายว่าหลักสูตรที่จะจัดทำนั้นทำเพื่อใคร จะพัฒนาบุคลากรเหล่านั้นไปในทิศทางใด ใช้ระยะเวลาการดำเนินการตามหลักสูตรเท่าไหร่ จะมีกระบวนการในการพัฒนาบุคคลเหล่านั้นอย่างไร สอง การออกแบบหลักสูตร ดู โดยดำเนินการดังนี้ สองจุดหนึ่ง กำหนดลักษณะและรูปแบบของหลักสูตร ให้สอดคล้องกับแผนงานการจัดทำหลักสูตร เพื่อให้หลักสูตรเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ สองจุดสอง รวบรวมข้อมูลที่มีผลต่อการจัดหลักสูตร สองจุดสาม จัดหารูปแบบการจัดหลักสูตรหลายๆรูปแบบ สาม ทดสอบรูปแบบของหลักสูตร เช็ค ว่ารูปแบบใดเป็นรูปแบบที่ดีที่สุด ที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายที่วางแผนไว้ในการออกแบบหลักสูตร ทำการตัดสินใจกำหนดรูปแบบโครงสร้าง และองค์ประกอบของหลักสูตร การประเมินผลการใช้หลักสูตร การเก็บรวบรวมข้อมูล การประเมินผลการใช้หลักสูตร จากโรงเรียนในเครือข่าย โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำบันทึกข้อความเสนอผู้อำนวยการโรงเรียนขยายโอกาสในเครือข่าย จำนวน สิบสาม สถานศึกษา เพื่อขออนุญาตดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล ประเมินความพึงพอใจ ในการจัดกิจกรรมการเรียนโดยใช้ เค เอ็ม Tech Model ความรู้คู่คุณธรรม นำสู่อาชีพชีวิตมีความสุข สอง ให้ความร่วมมือจากกลุ่มตัวอย่างให้ตอบแบบสอบถามให้ตามกรอบการประเมิน สาม เก็บรวบรวมข้อมูลแบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างที่กำหนดไว้และนำไปวิเคราะห์ผล สี่ วิเคราะห์และตัดสินใจ Act เพื่อเลือกกระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพท้องถิ่น โดยใช้ทฤษฎี หลักการ และรูปแบบการพัฒนาหลักสูตร ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องเหมาะสมกับสภาพท้องถิ่น และผู้เรียน รวมทั้งมีการปรับความเชื่อมโยงตลอดแนวหลักสูตร โมเดล เค เอ็ม Tech จากการดำเนินงานการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา โครงการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ โดยดำเนินการตามรูปแบบการบริหารแบบ พี ดี ซี เอ เพื่อให้เกิดรูปแบบการเรียนรู้ที่เรียกว่า เค เอ็ม Tech Model ซึ่งประกอบด้วย K Knowledge หมายถึงความรู้ M Moral หมายถึงคุณธรรม T Talent หมายถึงความสามารถ E Education หมายถึงการศึกษา C Career หมายถึง อาชีพ H Happy หมายถึงมีความสุข หนึ่ง ความเชื่อมโยงของหลักสูตรในรายวิชาเพิ่มเติม ชื่อรายวิชา งานเชื่อมไฟฟ้า ระดับชั้นที่สอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง จำนวน หนึ่ง หน่วยกิต ชื่อรายวิชา มัคคุเทศก์ ระดับชั้นที่สอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง จำนวน หนึ่ง หน่วยกิต ชื่อรายวิชา งานไฟฟ้าเบื้องต้น ระดับชั้นที่สอน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง จำนวน หนึ่ง หน่วยกิต หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม ในระดับมัธยมศึกษา โครงสร้างเนื้อหาของหลักสูตร งานเชื่อมไฟฟ้า ความเชื่อมโยง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน การเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้า การใช้และการบำรุงรักษาเครื่องมือ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้า เทคนิคการเชื่อมโลหะด้วยไฟฟ้า ลวดเชื่อม ผลการดำเนินงาน ตอนที่สอง ผลการประเมินหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ความพึงพอใจการใช้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา โครงการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ เค เอ็ม Tech Model ความรู้คู่คุณธรรม นำสู่อาชีพ ชีวิตมีความสุข ผลการประเมินโดยรวมอยู่ในระดับมาก มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสี่ห้า ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ข้อเสนอแนะจากการนำผลการดำเนินงานไปใช้ประโยชน์ หนึ่ง หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา โครงการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ เค เอ็ม Tech Model เป็นหลักสูตรที่มีความสัมพันธ์กับความสามารถในการปฏิบัติของผู้เรียน มีความยืดหยุ่นสูง จัดให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบ เกิดประสบการณ์เรียนรู้ร่วมกันทั้งโรงเรียน ให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้เรียน และความต้องการของสังคม โรงเรียนขยายโอกาส ควรนำไปจัดให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความสนใจและความถนัด สอง ต้องมีการส่งเสริมให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองทั้งด้านทักษะและความรู้อย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักวางเป้าหมายในการทำงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมความกล้าแสดงออก และด้านภาวะผู้นำ เพื่อนำไปสู่การตัดสินใจเรียนต่อสายอาชีพ และการประกอบอาชีพในอนาคต สาม การกำหนดสถานการณ์ในการแก้ไขปัญหา ในการฝึกทักษะอาชีพ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์สิ่งแวดล้อม และวัยของผู้เรียน ดังนั้น การจัดประสบการณ์ควรจัดให้นักเรียนได้เผชิญปัญหาด้านต่างๆ เพื่อดูการปรับตัว และฝึกให้นักเรียนได้มีการทำงานด้วยการลงมือทำด้วยตนเอง ห้องเรียนอาชีพและการปฏิบัติงาน วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐได้ประสานความร่วมมือกับโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการที่มีความต้องการในการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพในสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา และนักเรียนในโรงเรียนขยายโอกาส เพื่อเป็นการพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้กับเยาวชนเข้าสู่เส้นทางอาชีพ โดยได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ สาม รูปแบบ คือ หนึ่ง อบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐดำเนินการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ตามความสนใจของนักเรียน โดยใช้วิธีการสอนแบบบล็อกคอร์ส สอง สะสมผลการเรียนโดยการนำรายวิชาในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ไปจัดการเรียนการสอนล่วงหน้าให้กับโรงเรียน เพื่อสะสมหน่วยการเรียนรู้ หรือเครดิตแบงก์ สาม ร่วมพัฒนารายวิชา จัดการศึกษาภายใต้หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพ โดยมีการบูรณาการสอนร่วมกันระหว่างครู ห้องเรียน และห้องปฏิบัติการ ทั้งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ได้ประสานความร่วมมือกับโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการที่มีความต้องการในการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพในสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษา เพื่อเป็นการพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียน ระดับมัธยมศึกษา และนักเรียนในโรงเรียนขยายโอกาส เข้าสู่เส้นทางอาชีพ โดยได้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อจัดการเรียนการสอนห้องเรียนอาชีพ ซึ่งการดำเนินงานความร่วมมือการจัดการศึกษา ในการใช้หลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง รับนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมศึกษาที่มีการเรียนเกี่ยวกับรายวิชาปฏิบัติมาเรียนที่วิทยาลัย สอง ส่งครูออกไปสอนที่โรงเรียนมัธยมในรายวิชาทฤษฎี เพื่อปรับเจตคติของผู้เรียน และปลูกฝังการเรียนสายอาชีพให้แก่นักเรียน สาม สนับสนุนงบประมาณค่าวัสดุฝึกให้กับผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐได้ดำเนินการหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยงการศึกษา หลักสูตรอาชีวศึกษากับอุดมศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า วิชาเอก วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และโทรคมนาคม โดยนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ ที่สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส สามารถนำผลการเรียนที่เรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส เทียบโอนผลการเรียนในหลักสูตรปริญญาตรี ซึ่งผู้เรียนได้เรียนสะสมหน่วยการเรียนไว้แล้ว ผู้เรียนมีพื้นฐานความรู้ในสาขาวิชาชีพ พร้อมเชื่อมโยงความรู้ใหม่ ส่งผลให้ผู้เรียน ลดจำนวนรายวิชาที่เรียน ระยะเวลาที่เรียนในหลักสูตรปริญญาตรีน้อยลง ทำให้สำเร็จการศึกษาเร็วกว่าผู้เรียนในหลักสูตรปกติ วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ มีแนวคิดในการพัฒนาหลักสูตร เพื่อมุ่งเน้นผลิตกำลังคนเข้าสู่ตลาดแรงงาน มีความเชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา เชื่อมโยงความรู้พื้นฐานไปสู่ความรู้ขั้นสูง มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีภาคทฤษฎี ควบคู่กับการปฏิบัติ มีความยืดหยุ่นและนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง เพื่อพัฒนาท้องถิ่น ตอบสนองประเทศไทย สี่จุดศูนย์ และเป็นหลักสูตรต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษา และอุดมศึกษา ส่งเสริมผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไป
ให้คนไทยได้อยู่ดีกินดี อาชีวะสร้างไทยเจริญ